สวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรทุกท่าน วันนี้เราจะมาเรียนรู้กันเรื่องต้นขาเขียดนะครับ ซึ่งเป็นวัชพืชชนิดหนึ่ง จะว่าต้นก็ไม่ใช่ มันเป็นคล้ายๆผักชนิดหนึ่ง เขาเรียกว่าขาเขียด ขาเขียดนี่มีชื่อวิทยาศาสตร์ ชื่อสามัญ บางครั้งเขาก็เรียกว่าผักอีฮีนนะครับ แถวภาคอีสานเขาจะเรียกผักชนิดนี้ว่าผักอีฮีน เป็นวัชพืชประเภทใบกว้าง อายุปีเดียวนะครับ เรามาดูลักษณะของต้นขาเขียดกันบ้างนะครับ ข้อแรก ต้นขาเขียดเนี่ยเป็นพืชใบเลี้ยงเดี่ยวนะครับ มีลักษณะอยู่เป็นกอ แตกกอได้ว่างั้นเถอะนะครับ ในดอกย่อยเนี่ยประกอบด้วยดอก 2-15 ดอก ลักษณะสีของดอกเนี่ยเป็นสีม่วงอมน้ำเงิน หรือสีฟ้าอ่อนๆหน่อยนิดหนึ่งนะครับ ข้อที่ 2 ต้นขาเขียดเนี่ยชอบขึ้นในที่ชื้นและน้ำขัง ชอบเกิดในสภาพดินดี จะขึ้นหนาแน่นในบริเวณที่ดินมีความอุดมสมบูรณ์นะครับ เช่นแถบภาคกลางประมาณนั้น ข้อที่ 3 ถ้าสภาพดินไม่ดีเนี่ย ถ้าแถว ภาคอีสานเป็นบางแห่ง เช่นสภาพดินเค็มอะไรพวกเนี้ย คือดินไม่ดีพูดง่ายๆดินเลวนะครับ ใบลักษณะของต้นขาเขียดเนี่ย ใบจะเรียวเล็กและแหลม อันนี้เป็นลักษณะของต้นขาเขียด ในลักษณะที่ดินมันไม่อุดมสมบูรณ์ เรามาดูการป้องกันกำจัดกันบ้างนะครับ การป้องกันกำจัดนี่มีอยู่ทั้งหมด 3 วิธี ข้อแรกได้แก่การใช้วิธีเขตกรรม ข้อที่ 2 การใช้สารอินทรีย์ ข้อที่ 3 การใช้สารเคมีนะครับ ทั้ง 3 ข้อเนี่ยถ้าเกษตรกรทำวิธีแรกก็คือเขตกรรม วิธีที่ 2 การใช้สารอินทรีย์เนี่ย วัชพืชชนิดนี้ก็ถือว่าไม่มีปัญหาไม่จำเป็นต้องใช้สารเคมีเลยนะครับ เรามาดูวิธีการแรกก็คือวิธีการเขตกรรมนะครับ ข้อแรกก็คือต้นขาเขียดเนี่ยมันชอบสภาพน้ำขัง ถ้าจะล่อให้ต้นขาเขียดขึ้นเนี่ยน้ำจะต้องขังเล็กน้อยนะครับ ต้นขาเขียดก็เจริญเติบโตได้ดี ข้อที่ 2 เมื่อปล่อยให้งอก 1-2 สัปดาห์แล้วจึงไถกลบนะครับ อันนี้เป็นการลักษณะทำลายต้นขาเขียด วิธีที่ 2 คือการใช้สารอินทรีย์นะครับ ที่ผมนำมานำเสนอเนี่ยในตลาดมันก็มีหลายยี่ห้อมากนะครับ อันนี้นำมาเป็นตัวอย่างให้พี่น้องเกษตรกรได้ทราบกันเฉยๆเวลาเกษตรกรเลือกซื้อสารอินทรีย์เนี่ยที่ใช้ในการกำจัดวัชพืชในนาข้าวเนี่ยมันจะมีหลายหลายแบบนะครับ แบบหนึ่งกำจัดพืชทั่วไป ถ้าสีเขียวนี่ตายหมด แบบที่ 2 ก็คือใช้เฉพาะในนาข้าวเขาจะเขียนไว้อยู่นะครับ ตรงตัวหนังสือสีดำวงกลมสีเหลืองเนี่ยนาข้าว อันนี้สามารถใช้ในนาข้าวได้เวลาไปเลือกซื้อนะครับ ชื่อสามัญตัวนี้คือสารออกฤทธิ์เนี่ยเป็นโซเดียมคลอไรด์ผมเข้าใจว่าเป็นตัวเดียวกับเกลือแกงบ้านเรานะครับ ส่วนนิวตรอนเป็นชื่อการค้าเฉยแต่บางยี่ห้อเนี่ย จะเป็นชื่ออื่น เช่นโฟตอนอะไรพวกนี้เนี่ยแต่ชื่อสามัญเนี่ยน่าจะเป็นตัวเดียวกัน แต่ว่าสารเนี่ยย้ำให้ก่อนนะครับไม่ใช่มีเฉพาะโซเดียมคลอไรด์แต่มีสารตัวอื่นเยอะแยะเลยใช้ได้เหมือนกันนะครับเรามาดูคุณสมบัติและราคาการใช้ของสารอินทรีย์กันบ้างในตลาดทั่วไปมีหลายยี่ห้อเช่นพวกนิวตรอนโนมิน่าซันฮีโร่นานากรีนพวกนี้นะครับ ส่วนราคาเนี่ยผมต้องขอย้ำไว้ก่อนว่าราคาปัจจุบันนี้ยังแพงอยู่นะครับราคาเนี่ยมีตั้งแต่400ถึง500บางเจ้าเนี่ยถึง600ก็มีนะครับตามที่ผมสืบดูในตลาด สารแต่ละตัวที่นำมากำจัดวัชพืชในนาข้าวเนี่ย บางอย่างก็เป็นอันเดียวกันบางอย่างก็เป็นคนละอย่างกันนะครับ มาดูอัตราการใช้กันบ้างนะครับ พื้นที่1ไร่ใช้400ถึง600ซีซี ผสมน้ำ40ถึง60ลิตรหรือ200ซีซีผสมน้ำ20ลิตร แสดงว่าขวดหนึ่ง 1,000 ซีซีเนี่ยผสมได้แค่5ครั้งนะครับ5ครั้งเนี่ย ก็เอา5คูณ20ก็ได้น้ำประมาณ100ลิตรนะครับ ถ้า100ลิตรปกติเนี่ย1ไร่จะใช้ประมาณสูงสุดก็คือ60ลิตร100ลิตรก็จะได้ประมาณ1ไร่กับ2งานประมาณนั้นแสดงว่า1ขวด400ถึง500บาทเนี่ยเราฉีดได้แค่ประมาณ1ไร่กับ2งานเท่านั้นเองนะครับ ถ้าถามว่าเทียบกับพวกยาเคมีเนี่ยประมาณ100กว่าบาท250เนี่ย มันก็ยังแพงอยู่ในอนาคตผมว่าถ้ารัฐบาลจะจริงจังกับการใช้สารอินทรีย์นะครับรัฐบาลก็ควรส่งเสริมผลิตสารพวกนี้ออกมาเยอะๆแล้วก็ให้มันราคาถูก กว่าสารเคมี พี่น้องเกษตรกรจะได้ใช้ในราคาถูกต่อไป ไม่ใช่ว่าพี่น้องเกษตรกรบ้านเราเนี่ยไม่อยากใช้สารอินทรีย์ในนาข้าวนะครับอยากใช้อยู่แต่บางครั้งมันราคาสูงเกินไปมันไม่คุ้มต้นทุน ยังไงก็ขอฝากรัฐบาลไว้ด้วยนะครับ เรามาดูวิธีที่3กันนะครับคือการใช้สารเคมี การใช้สารเคมีเนี่ยต้องย้ำไว้ก่อนนะครับขอเป็นวิธีสุดท้ายที่ไม่มีทางเลือกแล้ว เรามาดูกันว่าสารเคมีที่ใช้เนี่ยมีประเภทไหนแบบไหนบ้างนะครับ ก็มีอยู่2ประเภทก็คือวัชพืชก่อนงอกและวัชพืชหลังงอก ก่อนงอกเนี่ยโดยทั่วไปก็เรียกว่ายาคุมเช่นพวกเพทิลาคอร์บิวทาคอร์ออกซาไดอะซอน วัชพืชหลังงอกเนี่ยคืองอกแล้วแล้วก็กำจัดซะเช่นพวกทูโฟดีเมซันฟูรอนเมทิลบอกโคลิบอลอนเมทิลบิสไพริแบคโซเดียม เอท็อกซีซันฟูรอนโพรพานิลนะครับ ที่กล่าวมาทั้งหมดชื่อสารเนี่ยคือชื่อสามัญตามลูกศรนี้นะครับ เรามาดูการเลือกสารเคมีกันบ้างพี่น้องเกษตรกรเนี่ยจะเลือกยังไงนะครับ มีวิธีการเลือกสารเคมีอยู่ 3-4 ข้อที่ผมจะแนะนำนะครับ 1. อ่านชื่อสามัญก่อน 2. ดูเปอร์เซ็นต์สาร 3. เลือกดูราคา 4. ดูวันหมดอายุนะครับ 3-4 ข้อนี้ต้องจำให้ดี ยกตัวอย่างถ้าผมจะซื้อสารชนิดหนึ่งชื่อสามัญชื่อว่าบิสไพริแบคโซเดียมนะครับ ผมก็อ่านชื่อสามัญตรงลูกศรสีเหลืองและดูเปอร์เซ็นต์สารข้อที่2ตามลูกศรสีฟ้านะครับ เมื่อผมอ่านได้ชื่อสามัญเปอร์เซ็นต์สารแล้วนะครับ ถ้าสมมุติมี 5-6 ยี่ห้อเนี่ยในร้านค้าเนี่ย ผมก็จะดูต่อมาคือราคา ทำไมต้องดูราคาต่อถ้าชื่อสามัญกับเปอร์เซ็นต์สารเท่ากันเนี่ยเราก็มาดูราคา เทียบกันเลยนะครับ 4-5 ยี่ห้อเนี่ยตัวไหนถูกก็ซื้อตัวนั้น ทำไมถึงเป็นอย่างนั้นนะครับเพราะ ถ้าชื่อสามัญตัวเดียวกันเปอร์เซ็นต์สารเท่ากันเนี่ยคุณสมบัติเหมือนกันทุกอย่างนะครับอย่าติดแบรนด์ติดยี่ห้อนะครับ ให้ติดตามที่ผมกล่าวมานี้นะครับ พอดูราคาเสร็จ ราคาตัวไหนถูกซื้อตัวนั้นและหลังจากดูราคาแล้วก็ไปดูว่ามันหมดอายุหรือยัง แต่โดยทั่วไปเนี่ยทางกรมวิชาการเขาก็จะตรวจอยู่เรื่อยๆนะครับการหมดอายุก็จะไม่ค่อยมีแต่ถ้ามีก็ต้องอ่านก่อนนะครับ เป็นเกษตรกรเราเองเนี่ยนะครับก่อนจะซื้อต้องอ่านให้รอบคอบถ้าซื้อยาหมดอายุไปเนี่ยมันก็เหมือนซื้อน้ำเปล่าครับ มันไม่มีประโยชน์มันเสียเงินเฉยๆมันไม่มีประสิทธิภาพอะไรเลยนะครับ อันนี้ก็ขอฝากไว้นะครับเป็นวิธีการเลือกซื้อสารเคมีสำหรับเกษตรกรที่จะซื้อสารเคมี กำจัดวัชพืชในนาข้าว สุดท้ายก็ขอฝากพี่น้องเกษตรกรด้วยนะครับผมขอเตือนอยู่3ข้อ ข้อแรกสารกำจัดวัชพืชเป็นสารก่อมะเร็งและเนื้องอกได้ ปัจจุบันนี้เกษตรกรไทยเนี่ยเชื่อหรือไม่ครับ ว่าตายเพราะมะเร็งจากสารกำจัดวัชพืชเยอะมาก ถ้าไม่เชื่อสามารถไปดูในข้อมูลกระทรวงสาธารณสุขหรือกรมควบคุมโรคได้นะครับมันจะมีสถิติพวกนี้อยู่ ซึ่งน่ากลัวมาก ข้อที่2สารกำจัดวัชพืชเหล่านี้ทำลายปูปลาและสัตว์อื่นๆที่เคยเป็นอาหารของมนุษย์เช่น ตั๊กแตนนะครับ แมลงทับพวกแมงดาพวกกบพวกฮวกพวกนี้ปัจจุบันนี้ในนาเกษตรกรแถวบ้านเราแถวประเทศเราเนี่ย ไม่ค่อยมีหรือมีน้อยมากถ้ามีก็ในเกษตรกรที่ทำเกษตรอินทรีย์นะครับ เพราะนั้นในอนาคตเนี่ยลูกหลานเราเนี่ยอาจจะไม่มีอาหารพวกนี้กินแล้วนะครับทั้งที่มันเคยเป็นอาหารของเกษตรกรบ้านเราแต่เราทำลายมันซะเองด้วยมือของเราเอง ข้อที่3ทำให้ผู้ใช้เป็นหมันและมีบุตรยาก ข้อนี้เนี่ยเป็นได้ทั้งผู้ชายและผู้หญิงนะครับ ทำไมถึงเป็นอย่างนั้นนะครับการได้รับสารเคมีทำให้เกษตรกรเนี่ย ถ้าเป็นผู้หญิงก็รังไข่ฟอหรือระบบสืบพันธุ์มีปัญหาถ้าผู้ชายก็ มีปัญหาเรื่อง น้ำอสุจิทำให้ไม่แข็งแรงการมีบุตรก็ยากขึ้น ถ้ามีการตั้งครรภ์ถ้าได้รับสารพวกนี้เนี่ยเด็กในครรภ์จะมีภาวะการเจริญเติบโตที่ผิดปกตินะครับ หลังถ้าคลอดออกมาแล้วเนี่ย ไปโรงเรียนพัฒนาการจะช้ากว่าเพื่อนๆนะครับเช่นการพูดการรับรู้อะไรหลายอย่างสุดท้ายถ้าหากพี่น้องเกษตรกรจะพิจารณาการใช้สารเคมีในการกำจัดวัชพืชนะครับ พวกหญ้าอะไรต่างๆเนี่ยก็ขอให้พี่น้องเกษตรกรพิจารณาให้ดีก่อนเพราะผลที่ตามมานั้นยากจะคาดคิดจริงๆนะครับเพราะในอนาคตเนี่ยลูกหลานเราก็จะต้องใช้ทรัพยากรพวกนี้ต่อไป ขออาราธนาคุณพระรัตนตรัยคุ้มครองพี่น้องเกษตรกรทุกท่าน ให้อยู่ดีมีสุขปลอดหนี้ปลอดสินขอบคุณและสวัสดีครับ